ไม่ยึดติดทางโลกเนี่ย พระองค์บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยยึดติดเพราะเห็นแต่อัสสาทะรสอร่อย ถ้าโยมเห็นแต่รสอร่อยของสิ่งที่มีอยู่ในโลกเราจะยึดติด จะไม่ยึดติดได้เนี่ย ไม่มีทางเลย เว้นแต่ว่าผู้นั้นเนี่ยมาเห็นอาทีนวะคือโทษ นะ โทษ ของสิ่งสิ่งนั้นสิ่งที่มีอยู่ในโลกเนี่ย และอะไรที่เราเข้าไปยึดถือในโลกจะเป็นผู้หาทุกข์โทษภัยไม่ได้มีไหมพระองค์บอกไม่มี เพราะสิ่งที่อยู่ในโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ สิ่งที่เราซื้อมาสักพักมันก็จะค่อยๆเสื่อมค่อยๆชำรุด เราก็จะหงุดหงิดรำคาญใจกับมันละ เราพอใจเพราะรสอร่อยเพราะความ สวยงามความดีงาม นะ ความไม่บกพร่องของมัน แต่ทุกสิ่งในโลกมีความบกพร่องมีการเปลี่ยนแปลง ผมจะต้องงอกขาวฟันจะต้องหลุดร่วงหนังจะต้องเหี่ยวย่นนะ หูตาฝ้าฟางไป นะบ้านก็เสื่อมรถก็เสื่อม สรรพสิ่งในโลกเสื่อมหมด ไม่มีอะไรไม่เสื่อม แค่ว่ามันจะเสื่อมช้าเสื่อมเร็วแค่นั้นแต่มันเสื่อมแน่นอน ดังนั้นถ้าคนจะปล่อยวางได้ก็คือเห็นโทษ พระองค์เรียกคำว่าโทษนี้ว่าอาทีนวะ นะ การเห็นอาทีนวะ การเห็นแต่คุณประโยชน์เรียกว่าเห็นแต่อัสสาทะรสอร่อย นะ พระองค์บอกว่า ขันธ์ทั้งห้ามีทั้งอัสสาทะและอาทีนวะ สัตว์ทั้งหลาย ติดข้องอยู่ในขันธ์ห้าเพราะเห็น เห็นอัสสาทะ สัตว์ทั้งหลายจึงยังติดข้องอยู่ในโลก และสัตว์ทั้งหลายที่หลุดออกจากโลกไปได้นั้นก็เพราะเขาเห็นอาทีนวะ อาทีนวะของรูปคืออะไรพระองค์ก็บรรยาย นะ ในพระสูตรเรื่อง สาวน้อยแห่งคบดีพระมหาศาลกษัตริย์มหาศาล อายุสิบห้าบ้างสิบหกบ้างนะ ก็มีรูปพรรณสันฐานนะที่สวยสดงดงามแต่หลังจากนั้นก็จะ เมื่อการ ล่วงเลยผ่านไปนะ ก็เดินตัวสั่นเทิมนะ มีหลังงอดุจโคปันสินะ มีผมตัดสั้นอย่างลวกๆนะมีหนังเหี่ยวย่นนะก็บรรยายโทษของ น้องหญิงนะอ่า ก็จนกระทั่ง ตายเปื่อยเน่าผุพอง นะกระดูกกระจายไปคนละทางสองทาง นะกระทั่งเปื่อยเป็นผุยผงไป เอ่อ ความไม่ยึดติด นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะทำได้คือการที่เราพยายามที่จะไม่ให้ ใจของเราผูกติดกับอารมณ์ไป นะ อำนาจความเพลินเนี่ยธรรมราคะธรรมนันทินันทิแปลว่าความเพลินราคะคือความพอใจเนี่ย มันทำให้จิตเราผูกติดกับอารมณ์ไป ดังนั้นถ้าเราพยายามฝึก เอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายเรื่อยๆนะ จะทำให้อารมณ์นั้นดับไป เป็นเหตุให้เกิดการปล่อยวาง เราฝึกอย่างนี้เรื่อยๆการปล่อยวางจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ดึงจิตกลับมาดึงจิตกลับมาดึงจิตกลับมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นสติด้วย นะ เป็นสัมปชัญญะ เป็นที่หลบภัยจากมาร นะคือความตาย คืออกุศล นะมารคือเทวดามีมิจฉาทิฏฐิ จะทำอันตรายเราไม่ได้ ถ้าเราเอาจิตตั้งอยู่ที่กาย นะ ถ้าจะหวังความศักดิ์สิทธิ์จากที่อื่นไม่สามารถพุทธเจ้าบอก จริงๆอยู่ที่จิตของเราเอามาตั้งอยู่ที่กาย และกายที่ไม่มีจิต ตั้งอาศัย เหมือนเรือนที่ไม่ได้รับการรักษาคุ้มครองโดยหลังคา เรือนจะผุพังได้ง่าย นะ จิตที่ไม่มาตั้งอยู่ในกายกายจะชำรุดพังได้ง่าย นี่เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่ง ถ้าอยากจะให้กายดีเอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆ เท่ากับว่ากายได้รับการคุ้มครองรักษา พระองค์อุปมาขนาดนี้ว่าถ้าเธอปล่อยจิตออกจากกายปุ๊บเปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดแล้ว ตายแล้ว นะ และถ้าจิตไม่กลับมาตายจริงๆนะ เพราะ นามรูปต้องมีวิญญาณครองถ้าไม่มีวิญญาณครองนามรูปจะแตกสลาย นะ ดังนั้นร่างกายที่เราดำรงอยู่ได้นี้เพราะยังมีจิตนั้นตั้งอาศัยอยู่ นะ นามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณหรือจิตหรือใจ เป็นธาตุหนึ่งที่พระองค์บอกเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ ตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างอย่างนี้ อืม ดังนั้นถ้า วิญญาณไม่มี นามรูปจะไม่มีถ้านามรูปไม่มีวิญญาณจะไม่มีต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ ถ้ารูปแตกสลาย วิญญาณก็ อยู่ไม่ได้ ต้องแตกสลายเหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่าสัตว์นั้นเนี่ยจะยึด ยังมีความยึดถือในวิญญาณดวงใหม่ต่อไปไหม ถ้าไม่ยึดถือก็หลุดพ้นเป็นอรหันต์ถ้ายังยึดถืออยู่ ก็จะยึดถือวิญญาณนั้นดวงใหม่นั้นแล้ววิญญาณก็จะไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใหม่ ยังอัตภาพสัตว์นั้นให้เกิดขึ้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี นั่นคือจิตรับรู้อารมณ์ใดสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยรักษาอารมณ์ให้ดี ถ้าเรา คิดในเรื่องที่ไม่ดี นะ ไม่ดีมีอะไร ความไม่สะอาดทางกายมีสามอย่าง ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไม่สะอาดทาง วาจามีสี่อย่าง พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่สะอาดทางใจมีสามอย่าง นะ ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นความคิดพยาบาทความมีมิจฉาทิฏฐิ พวกนี้เป็นผืนนาเลวทั้งนั้น จะยังอัตภาพสัตว์ให้เป็นไปที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงมาเป็นเปรตวิสัย เป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์นรกซึ่ง พระศาสดามีจุตูปปาตญาณ ญาณในการจำแนกกรรม รู้ว่ากรรมประเภทนี้เป็นผืนนาเลวนี่เป็นผืนนาดี นะ จิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วอัตภาพจะ เกิดมาอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีอย่างนี้ พอเข้าใจนะ ดังนั้นรักษาอารมณ์เราไว้รักษาอารมณ์เราไว้ให้ดี เวลาคิดอกุศลปุ๊บเนี่ยพุทธเจ้าให้ทิ้งให้เร็วที่สุดรีบทิ้งรีบละให้ไว อย่าปล่อยให้ ให้อารมณ์ที่ไม่ดีนั้นอยู่กับเรานาน เช่นโกรธนานๆพยาบาทนานๆนะ นะโกหกบ่อยๆนานๆพูดจาคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดพวกนี้เป็นอกุศลทั้งสิ้น นะ ก็ลดได้จะดีที่สุด นะ จนกระทั่งไม่เกิดเลย อกุศลไม่เกิดเลยเนี่ยกุศลก็ยังเกิดอยู่นะ กุศลก็ยังเป็นภพ นะ เพราะจิตไปรับรู้อารมณ์ใด อารมณ์นั้นก็คือภพนั่นเอง นะ เมื่อภพมีอยู่ ชาติย่อมมี เมื่อชาติมีชรามรณะย่อมมี เราจะแก้ปัญหาความแก่และความตายไม่ได้ ดังนั้นเราแก้ปัญหาความแก่ความตายได้นั้นก็คือเรารู้ว่า แก่และตาย มีมาเพราะเหตุอะไร โสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ ชรามรณะเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี นะ เกิดต้องมาก่อนแก่ตายจะตามมานะ ต้นไม้มันตายได้เพราะต้นไม้มันเกิดงอกขึ้นมาแล้ว ถ้าต้นไม้ไม่มีการงอกต้นไม้ตายจะไม่มี <coughs> สิ่งใดมีการเกิด สิ่งนั้นจะมีการดับ ทุกอย่างเลยทั่วโลกธาตุ มีภูเขาภูเขาก็พังมีแม่น้ำแม่น้ำก็เหือดแห้ง โยมบอกมีมหาสมุทรมหาสมุทรแห้งไหมครับ มี เมื่อดวงอาทิตย์ เกิดขึ้นมาถึงเจ็ดดวงมหาสมุทรจะเหือดแห้งไปหมดนะ ลงมีญาณอย่างรู้ไปข้างหน้า นะมหาสมุทรจะค่อยๆงวดลงงวดลงงวดลงจนกระทั่ง เหลือเท่ากับ น้ำในรอยตีนโค นะ พระองค์พยากรณ์ล่วงหน้าว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะอีกหลายแสนปีจะเกิดฝนแล้ง จากนั้นอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สองจะปรากฏ นะ ห้วยหนองคลองบึงจะเริ่มเหือดแห้งอีกการนานไกล ดวงอาทิตย์ดวงที่สามจะปรากฏ แม่น้ำน้อยใหญ่จะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่จะปรากฏ มหาสะต้นน้ำของแม่น้ำทั้งหลายจะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าจะปรากฏ ทะเลจะเริ่มเหือดแห้ง นะ ค่อยๆแห้งไปแห้งไป นะ พอดวงอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏแผ่นดินเริ่มระอุ ดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ มหาปฐพีละลาย พยากรณ์ไว้ เจ็ดดวง โลกทั้งโลกลุกเป็นไฟหมดนะ ร้อนขนาดไม่มีควัน เป็นเปลวไฟลุก นะ ดังนั้นไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง นะ พระองค์บอกว่าใครเล่าจะรู้ว่ามหาปฐพีอันยิ่งใหญ่นี้ จะ หลอมละลายลุกเป็นไฟได้ นอกจากผู้มีบทอันเห็นแล้วนะ ก็เลยพระองค์ก็ขมวดว่า เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเบื่อหน่าย คลายกำหนัดเพียงพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางเพียงพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น เพราะไม่มีอะไรในโลกนี้เที่ยงแท้เลยนะ สิ่งที่เราได้มาทุกอย่างก็เป็นของชั่วคราว นะของชั่วคราวเราจะทำยังไง ให้ ใช้ของชั่วคราวที่เราได้มานี้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ก่อนที่ร่างกายเราจะแตกทำลาย หรือตายไปใช่ไหม อ่ะเราจะทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกนี้ ทิ้งอะไรไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังอะไรคือประโยชน์สูงสุด การที่เราจะอนุเคราะห์คนเราอนุเคราะห์อะไร หรืออย่างเช่นมารดาบิดาเนี่ย พระองค์บอกแม้เราจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะ นวดฟันท่านอย่างดีท่านอุจจาระปัสสาวะลดเราตลอดทั้งร้อยปี พระองค์บอกว่าก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ แม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ แต่บุตรคนใดเนี่ย ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้มีศรัทธาสัมปทา คือเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคต ยังมารดาบิดา ผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา พยายามทำให้มารดาบิดาของเราที่ยังทุศีลอยู่เนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมา ให้เขามาเป็นผู้มีศีล ยังมารดาบิดา ผู้มีความตระหนี่ ให้มีจาคะสัมปทา ให้เขารู้จักบริจาคเสียสละแบ่งปัน โดยตั้งจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา คือให้ท่านเห็น การละนิวรณ์ห้า ละอกุศลทั้งหลายเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ การกระทำสี่อย่างนี้ต่อมารดาบิดานั้นชื่อว่าเป็นการ นะ ตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด นะ เห็นไหมว่า แตกต่างกับความคิดของปุถุชน ปุถุชนก็พยายามให้ วัตถุข้าวของต่างๆดูแลยามเจ็บไข้ให้ข้าวให้น้ำให้อะไร แต่ถามว่าพ่อแม่ หลังจากตายแล้วพ้นนรกไหมไม่พ้น นะ ไม่พ้น เราไม่รู้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าตายเนี่ยมีแน่นอน เมื่อตายแล้วไปไหน ตอบได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน แล้วจะถามใคร ถามตัวเอง ถามผู้รู้ถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแยกจากผู้รู้ทั้งหลายในโลกเพราะพระองค์บอกว่าท่านคือคนเดียวที่รู้ทั้งหมด คนอื่นไม่ใช่ แม้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ทั้งหลาย ยังเป็นคนบอดไร้จักขุ ก็ไม่ทราบว่าผู้เจ้ายกตัวเองเกินไปหรือเปล่า โยมก็ต้อง พิจารณาว่าโยมมีศรัทธาเต็มร้อยไหมว่าคนคนนี้ตรัสรู้จริง ถ้าเขาตรัสรู้จริง เท่ากับว่าความเห็นในโลกนี้ก็มีหนึ่ง พระพุทธเจ้า สองสมณพราหมณ์เหล่าอื่น สามความเห็นฉันเอง นะ ก็อยู่ที่ว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยโยมจะฟังใครถ้าฟังพระเจ้าพระเจ้าจะบอกว่า มนุษย์ทั้งหมดเนี่ยที่ตายแล้วจะเหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้น เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ดินทั้งโลกเนี่ยโยม กับดินที่เอาเล็บเขี่ยมา แล้วติดเศษปลายเล็บมาหน่อย โอ้มันเทียบกันไม่ได้นะอ่า พุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเหลือมาเป็นมนุษย์อีกเหลือแค่เนี้ย นี่คือความเห็นพุทธเจ้าคือญาณหยั่งรู้ของพุทธเจ้า ส่วนที่เราได้ยินจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายมานั้น นั่นคือฟังมา หรือคิดเองว่าเฮ้ยเราทำบุญพอแล้วล่ะ คงได้มาเป็นมนุษย์อีกนะ ถ้าเกิด ถ้าไม่เกิดก็สูญไปก็จบกันไป นะ แต่ถ้าโยมว่าการเกิดมันสูญเนี่ยแล้วไอ้สัตว์ที่มันเกิดเกิดมามนุษย์มันเกิดเกิดมามันเอาจิตมาจากไหน จิตมันงอกมาจากไหน มันก็ต้องนั่งคิดนะ ถ้าโยมจะคิดเรื่องนี้คิดไม่ออกหรอกคิดไม่ตกนะพระเจ้าบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะมนุษย์คิดไม่ออกอืม ตอนนี้ถ้ามาดูพระเจ้าตรัสไว้เนี่ย มันก็จะมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ย รอดพ้นจากการไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกได้ นะ โดยไม่ได้ยากนัก พระองค์ ตรัสกับพระอานนท์เนี่ยแบ่งคนเป็นสิบจำพวกซึ่งจะมีห้ากลุ่ม ห้ากลุ่มเนี่ยจะมีพวกทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มเนี้ยอย่างเช่นทุศีลเนี่ยเอ๊ยยังทุศีลอยู่เลยเนี่ยจะไปทางเจริญได้ยังไงไม่ไปทางเสื่อมได้ยังไง พระองค์บอกวิธีไว้ ว่าให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ทำความเข้าใจ และรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีล รู้ชัดช่องทางที่จะออกไปได้ นะ ดังนั้นถ้าใครกระทำสี่อย่างเนี้ยเอาง่ายๆเนี่ยสามอย่าง คือกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังคือฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรคือฟังบ่อยๆฟังมากๆและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟังมา อันเนี้ยรอด นะ เห็นไหม นี่ยังไม่ได้เป็นโสดาบันเลยนะ แต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อ เป็นโสดาบันละสร้างเหตุปัจจัยละ นะ มีอะไรอีกที่ ยังต่ำกว่าโสดาบันและพระองค์ ประกันว่าจะได้บรรลุธรรม เช่น ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากแล้วก็ขึ้นใจแล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นี่สี่เหตุปัจจัยนี้ พระองค์ยืนยันว่าคนคนนั้นเนี่ยเมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม บรรลุธรรมพูดกว้างๆนะคำว่าบรรลุธรรมเป็นคำที่กว้างใช้ได้ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ถ้าแย่ที่สุดคือโยมได้เป็นโสดาบัน ก็ยังเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า นะอย่างนี้ ดังนั้นแย่ที่สุดโยมต้องได้โสดาบันละ นะ โสดาบันที่แย่ที่สุดก็คือเกิดอีกเจ็ดคราว ก็จะสำเร็จเป็นอรหันต์ ย้อนกลับมา เกิดเจ็ดคราวเป็นอรหันต์เพราะเป็นโสดาบัน ที่บรรลุธรรมตอนเป็นเทวดา เพราะสร้างเหตุปัจจัยคือฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เห็นนะ นี่พยายาม ดึง พระสูตรที่ตัดไว้แบบง่ายๆที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ เพราะในวันวันหนึ่งเราก็มีการดูหนังฟังเพลงอยู่แล้ว ชั่วโมงหนึ่งบ้างสองชั่วโมงบ้างเราก็แบ่งมา ฟังคำตถาคต สักครึ่งชั่วโมงสักสิบห้านาทีตามเวลาที่มีอยู่ ใครได้มากกว่านั้นก็ดี นะ มีอะไรอีกที่ได้อานิสงส์มาก การเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดการดับนั่นเอง นะ การเจริญอนิจจสัญญาแม้ชั่วการลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ นะ พระองค์บอกว่า มีอานิสงส์มากกว่าอะไร มากกว่าการเจริญเมตตา มากกว่าการสมาทานสิกขาบทห้าประการ นะ มากกว่าการรักษาศีลมากกว่าการ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมากกว่าการสร้างกุฏิวิหาร มากกว่าการถวายทานในพระพุทธเจ้า นะ มากกว่าการถวายทานในพระปัจเจกกว่าพระอรหันต์ร้อยรูปกว่าพระอนาคามีสกทาคามีไล่ไปจนถึง ให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่น แค่เจริญอนิจจสัญญาชั่วการลัดนิ้วมือ นะ มีอะไรอีกเกี่ยวกับลัดนิ้วมือ รู้ลมหายใจ ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดี อ่า อย่างน้อยขอเวลาลัดนิ้วมือ นี่พยายามหาไปหามาก็หาเจอพระสูตรที่แบบว่า ขี้เกียจสุดๆแล้วอ่ะนะก็ยังทำได้ แล้วก็พระเจ้ารับรองไว้ด้วย นะเพราะพระเจ้าไม่มีการพูดเล่น มาอ่านแรกๆอู้ทำลัดนิ้วมือมันจะได้อะไร แต่พอฟังเหตุฟังผลพระเจ้าไปอืมได้จริงๆนะ ซึ่งมันต้องเริ่มต้นจากลัดนิ้วมือก่อน และจากลัดนิ้วมือต่อหนึ่งวันพระเจ้าให้ทำวันละกี่ครั้งสามเวลา เช้ากลางวันเย็น โดยอุปมาเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดที่จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าเวลากลางวันและเวลาเย็น อย่างนี้ แต่ยิ่งมากยิ่งดีถ้าเรามีเวลาก็ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีเราก็ทำเพิ่มไป นะ เนี่ย นี่คือเหตุปัจจัยที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก นะ และถ้าโยมมีความเชื่อมั่นอย่างมั่นคงจิตน้อมไป ในความไม่เที่ยงเนี่ย ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ พระองค์ก็ ให้เราพยากรณ์ได้เลยว่า เราเป็นศรัทธานุสารี ผู้แล่นไปตามศรัทธา เรามีศรัทธาแล้ว ศรัทธาเราแล่นไปตามธรรม ธรรมะที่ออกจากปากของตถาคตว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง ไม่จีรังเป็นของเปลี่ยนแปลงแน่นอน เชื่อมั่น <coughs> จิตของคนที่เป็นอย่างนี้พระองค์ตรัสว่าจิตของเขาเข้าสู่สัมมตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้อง นะเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษคือภูมิของคนดี ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ นี่ ต้องดูตรงนี้ดีๆว่าจิตเรากำลังก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วนะ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล กาละคือตายคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสตาปัตติผล นะ โสดาบันได้ก่อนตายแน่นอน นี่พระเจ้าก็ประกันอย่างนี้ดังนั้นโยมต้องมีความเชื่อมีความมั่นคงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยง แค่โยมศรัทธาตรงเนี้ยเชื่อมั่นตรงเนี้ย อ่าอย่างมั่นคง จิตเราเนี่ยน้อมเข้าสู่ระบบความถูกต้องละก้าวล่วงพ้นจากปุถุชนละเห็นนะ นี่พระเจ้าก็มีสเต็ปที่ ต่ำต่ำต่ำลงมานะ ถ้าเรายังว่าโสดาบันยากเราต่ำกว่านี้เนี่ยมีอะไรไหมต่ำกว่านี้เองไหมมีอะไรไหมเนี่ยมีประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้ เรา ไม่อาจจะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ย พุทธเจ้าจะตรัสไว้ในเรื่องของโสดาบันอีกอย่างหนึ่งโสดาบันเนี่ยจะ มีอะไร อัปปายะคมนียะราคะอัปปายะคมนียะ โทสะ แล้วก็โมหะ คือราคะโทสะโมหะที่จะเป็นไปเพื่ออบายนั้นไม่ใช่ฐานะโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันเนี่ยยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ยังมีความโลภโกรธหลง นะ ยังบริโภคกามคุณ แต่การบริโภคกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของโสดาบันนั้น ไม่หนักพอที่จะพาโสดาบันไปสู่อบาย ก็คือมีการบริโภคกามคุณอย่างมีระเบียบ มีระเบียบในการบริโภคกามคุณ เช่นว่าเวลากินก็ กินแต่พอดี เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อ่าไม่ใส่จนเต็ม นะ นี่คือการกินที่ถูกต้อง มีการบริโภครูปเสียงกลิ่นรสด้วยปัญญา คือมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก แล้วบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น เราจะมีรถมีบ้านมีวัตถุข้าวของต่างๆที่ดีงามได้ คนที่มีการให้ทานมากจิตจะน้อมไปเพื่อการบริโภคกามคุณที่สูงยิ่งขึ้น นะ เราใช้ของดีได้เราใช้ของ ที่ปราณีตได้ แต่เรา ไม่หลงกับมัน นะ อย่างในฆราวาสชั้นเลิศข้อที่สี่ใช่ไหม ฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ แล้วก็ข้อที่สี่ที่สำคัญคือไม่กำหนัดไม่มัวเมา มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกใช่ไหม บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น เราบริโภคโภคทรัพย์ที่เรามีอยู่เป็นอยู่ได้ แต่เราไม่กำหนัดเราไม่มัวเมา เรามีปกติเห็นโทษเรามีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นพุทธเจ้าบอกนี้เป็น กามโภคีชั้นเลิศผู้บริโภคกามชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่ากามโภคีทั้งหลายในโลก เห็นไหม พุทธเจ้ามีเทคนิคเอาไว้ อันนี้เป็นประโยชน์ของการได้มาสดับในคำของตถาคต เราจะรู้เทคนิคเราจะรู้ขีดแบ่งเส้นแบ่งว่าแค่ไหนอย่างไรต่ำสุดแค่ไหน ดีที่สุดเป็นยังไงกลางๆเป็นยังไงและเราก็เลือกได้ ชีวิตเราเหตุปัจจัยเราเหมาะแค่นี้เราก็ ทำประมาณนี้ และเราก็ดูว่าเอ้ยอันนี้ประกันแน่นอนเลย นะหลังจากตายไม่ไปอบาย อบายมีหรือเปล่าไม่รู้อะนะแต่ถ้ามีฉันรอด ถ้าไม่มีก็เธอกับฉันเจ้ากัน นะอ่าแต่ถ้ามีฉันได้เปรียบเธอนะเพราะฉันได้สดับ ฉันมีอาวุธใช่ไหมเนี่ยเราก็ชิงความได้เปรียบก่อนนะใช่ไหม ต้องถือแต้มเหนือกว่าไว้ก่อน เพราะว่าตายเนี่ยตายแน่แต่ตายแล้วไปไหนไม่รู้ใช่ไหมอ่า แต่นี้เมื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราจะมีความมั่นใจว่า <coughs> คติที่เราของไปเนี่ยที่ไปของเราเนี่ย นะ ก็เราเริ่มประเมินได้ละอืม ดังนั้นคุณธรรมโสดาบันอีกอย่างคือคือเขาจะพอประเมินได้ว่าภพหน้าเขาเป็นอย่างไร นะ ภพหน้าเขาไม่ตกต่ำแน่นอนเพราะเขารู้เหตุปัจจัยแห่งความตกต่ำ เหตุปัจจัยของความเจริญ นะ